สวัสดีครับ สว่านมากิต้า ลูกค้าบอกว่ามันกระแทกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกัน แต่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วว่า ลูกค้าต้องยกเลิกระบบกระแทกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกยังไงมันก็เป็นอีกครับ มันสึกหรอไปแล้ว อันนี้เอาหัวไม่ออกนะครับ สาเหตุที่ต้องเอาหัวเพราะเราจะรื้อชุด torque แล้วก็ชุดโหมดข้างหน้านะครับ ต้อง mark ไว้นะครับ ไม่ mark ผมงงครับ ใครไม่ mark ก็ได้ครับ แต่ผม mark สักกระเบิกแห่เนี่ยครับผ่าหัวออกเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไป เรียบร้อยนะครับ เกลียวไม่เสียนะครับ แล้วก็เรารื้อชุด torque ออกมานะครับ ก็ต้อง mark ทุกอย่างนะครับ ผมกันพลาดนะครับ บอกก่อนเลยว่ารื้อแบบเนี้ยผมรื้อครั้งแรกนะครับ แล้วมากิต้าผมก็รื้อครั้งแรกด้วย มากิต้าบอกเลยว่าดีมากครับ หัวแข็งแรงมากผ่ากว่าจะออก ใบหมดใบไป2ใบครับ แข็งแรงมากหัว เนี่ยครับ มันสึกนะครับ อันนี้ชุดปรับโหมดเนี่ยนะมันสึกแล้ว ผมมีวิธีแก้ของผมนะครับ ผมรับประกันลูกค้า1เดือนเลยเครื่องเนี้ย อันนี้ผมต้องมาเปิด part อะไรดูนะครับ ว่า มันยังไงยังไงอะไรยังไง มันเป็นยังไง มันทำอะไร เนี่ยครับ ก็สั่งหัวใหม่มาให้ลูกค้าแล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน อันนี้ผมแก้โหมด กระแทกอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีวิธีแก้ของผมรับประกันเดือนหนึ่ง แต่ว่าโหมดกระแทกใช้ไม่ได้นะครับ ต้องยกเลิกไปเลย แต่ปรับโหมด torque โหมดอะไรปกตินะครับ เนี่ยครับ หัวเข้าออกปกติแล้วนะครับ ก็เบอร์1เบอร์2เบอร์1เบอร์2ใช้ได้นะครับ อันนี้อยู่โหมดเจาะนะครับ โหมดเจาะมันไม่ torque อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติ โหมดเจาะมันจะไม่ torque อันนี้ผมจะ test ให้ดูว่าดอกเนี่ยครับ เวลากดกับพื้นแล้วมันไม่กระแทกนะครับ เพราะว่าตอนมามันกระแทก อันนี้ผมจะใช้ดอกนี้นะครับ ผมไม่มีดอกเจาะ เนี่ยครับ ไม่มีกระแทกเลยนะครับ เนี่ยกดยังไงก็ไม่กระแทกนะครับ ปกติอ่ะมันจะกระแทกทุกโหมดเลย กระแทกอย่างเดียวเลยครับ กระแทกจนท้องครับ ล้อเล่น ก็เนี่ยครับ ผมปรับมานี่เลย โหมด ไขแล้วนะครับ test โหมดไขให้ดู torque นะครับ เนี่ยครับ โหมดไขก็ไม่กระแทกนะครับ เนี่ย torque ก็ใช้ได้ torque เบอร์20ต่อมาปรับ torque ไปเบอร์1ครับ ก็เนี่ยก็ torque นะครับ ถือว่าโหมดไขก็ใช้ได้นะครับ ต่อมาโหมดกระแทกนะครับ <coughs> มันไม่กระแทกแล้วนะครับ เครื่องเนี่ย โหมดมันอาจจะปรับยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันปรับได้ครับ มันเป็นวิธีแก้ไขครับ มันสึกหรอไปแล้วยังไงก็เอากลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ นี่ก็แก้ไขเรียบร้อยไม่กระแทกแล้วนะครับ ผมก็บอกลูกค้าว่าไม่ต้องไปปรับโหมดกระแทกแล้วนะครับ ให้ใช้โหมดเจาะโหมดไขไป ก็เครื่องนี้จบงานครับ อันนี้เป็นที่ผมไปส่งคืนให้ลูกค้านะครับ2เครื่อง ไอ้เครื่องนั้นผมไม่คิดตังค์นะครับ จริงไหมเนี่ยดูครับ ผมไม่ได้คิดตังค์ลูกค้าจริงๆครับ เนี่ยเครื่องฟ้าผมไม่คิดตังค์ครับ ก็ค่าไหลตามนี้ครับ ค่าแรงตามนี้ครับ2เครื่อง130ค่าแรง ถูกมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ